ใครมีปัญหาเรื่องการเอาเปลือกถั่วลิสงออกไหมคะ โอ้โห เนี่ย เม็ดถั่วลิสงนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ เม็ดใหญ่ แล้วก็กินอร่อยมากๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นถั่ว 1 กิโลนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีง่ายๆ นะคะ ที่เราจะเอาเปลือกถั่วลิสงออกนะคะ ง่ายมากๆ เลยค่ะ วิธีนี้ ซื้อมาแล้วนะคะ นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างนะคะ ไม่ต้องแช่นะคะ ล้างกวนๆ แบบนี้นะคะ เพื่อให้เปลือกนะคะโดนน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่กระทะที่จะคั่วได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆ นะคะ รอจนกว่าเขาจะสุก ซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรค่ะ หลังจากที่ถั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ใหม่ก็จะใช้วิธีการชิมนะคะ ชิมดูว่าสุกแล้วกินอร่อยหรือยังนะคะ จากนั้นเราก็พักให้เย็นนะคะ แล้วก็เอาเปลือกถั่วออก วิธีนี้นะคะ จะทำให้เปลือกถั่วออกง่ายมากๆ เลยค่ะ ลองดูนะคะ ใคร